ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับว่าผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมครับผมวันนี้ครับมาเล่นเกม Dream Eater กันครับผมให้สรุปสั้นๆเลยนะมันเล่นเกมประมาณแบบกันบาวเล่นเหมือนกันเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันจะแบบเน้นตะลุยตามเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยไม่ได้เน้นสู้กับคนอื่นซะเป็นส่วนใหญ่นะแต่มันก็มีนะการสู้กับคนอื่นก็มี PVP มีอะไรเหมือนกันโอเคเดี๋ยวไปเล่นกันเลยกันแล้วกันนะครับอันแรกครับ Story นะฮะ แล้วก็อันนี้นะเล่นตามบทไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วว่าจุดเด่นของเกมนี้คือสาวๆนั่นเองสาวๆน่ารักครับผมโอเคไปก็เริ่มเล่นแล้วกันผมถึงด่านนี้นะครับคลิกด้านขวาล่างนะครับเป็นการเริ่มเล่นเลยนะครับและนี่คือสาวๆเวอร์ชัน SD ก็จะน่ารักแบบนี้นะครับเริ่มเลย โอเคเห็นไหมครับอย่างที่บอกคือจุดเด่นของเกมนี้คือสาวๆเลยนะครับแต่ละคนก็จะน่ารักมากนะครับแล้วก็บางคนก็แบบแต่งตัวจะติดเรทด้วยอะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถ skip ได้ที่ด้านขวาบนนะครับสำหรับคนที่ต้องการข้ามนะครับเนี่ยแบบนี้มันเป็นแบบนี้เข้าใจไหม <laughs> โอเคเริ่มการต่อสู้ได้นะครับก็เดี๋ยวอธิบายเผื่อคนไม่เคยเล่นเกมแนวนี้กันละกันนะครับก็คือเนี่ยครับเวลาเราจะเคลื่อนที่นะครับก็จะมี2วิธีวิธีแรกคือเคลื่อนที่ระยะใกล้เรากดปุ่มลูกศรซ้ายขวาได้เลยจะเห็นว่ามีพลังงานอยู่ด้วยเห็นไหมครับนั่นแหละมันก็จะเดินได้จนกว่าพลังงานจะหมดอีกอันหนึ่งคือเราให้กดรูปเครื่องบินกระดาษนะครับแล้วเราก็ลากแล้วปล่อยครับต้องลากดีๆนะถ้าตกฉากตายนะเกมนี้ตกฉากตายนะครับเราจะลากแล้วก็ปล่อยนะครับก็จะเป็นการเคลื่อนที่นะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นนะเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับไม่รู้จะเลยหรือเปล่าปล่อยฟิวเห็นไหม เข้าไปกลางดงศัตรูสวยแล้วครับผมเพราะว่าเกมนี้เวลาเรายิงกันอ่ะมันโดนกันเองด้วยนะครับแล้วเวลาจะยิงยิงยังไงเนี่ยดูนะครับเราก็ลากแล้วปล่อยนั่นแหละครับโดยที่ยังไม่ต้องกดเครื่องบินกระดาษนะครับยิงอัดหน้าไปเลย แล้วเวลายิงเห็นไหมครับมันจะมีแบบสร้าง damage ให้กับพื้นได้นะอย่างตัวนี้อันตรายนะถ้าเกิดอยู่ตรงนี้นานๆเจอศัตรูยิงซ้ำๆๆๆเนี่ยฐานหายก็จะร่วงลงมาด้านล่างเลยนั่นเองนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะว่ามันเล่นเกมนี้มันจะเล่นแนวไหนนะฮะส่วนคนที่เคยเล่นกันบาว Fortress เหมือนที่ผมบอกอ่ะก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับเกมพวกนี้เราเคยเล่นกันมาอยู่แล้ว โอเคยิง โดนไหมไม่โดนครับผมมันมีแรงลมด้วยดูด้านบนเห็นไหมครับ มันย้อยนะฮะต้องดูแรงลมด้วยนะครับอาจจะต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดกันด้วยครับ โอเคถึงเธอศัตรูแล้วครับโอ้ยมันยิงอัดหน้าผมเลยไม่เป็นไร ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ต่อไปตามผมแล้วผมเดินนิดนึงนี่ ได้แค่นี้ก็แค่นี้ครับยิงเลยแล้วกันอัดหน้าไว้ เอา <laughs> โดนสองตัวโดนสองตัว โอเค เดี๋ยวเอาไงต่อดี ตัวนี้ก็อยู่นี่แหละยิงอัดหน้าไปเรื่อยๆเลยไม่เป็นไรยิงไป ล่วงไปครับผมนะโดนตัวนี้ไปนิดนึงด้วย โอเคแต่ว่าปัญหาคือน้องคนนี้ครับ ล่อนไปก่อนเลยแล้วกันนะเคลื่อนที่ไปใกล้ๆหน่อยดีกว่า อันนี้ลมส่งไปทางขวานะครับดูยังไงลมส่งไปทางไหนคือดูฝนก็ได้ครับเห็นฝนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดบางด่านไม่เห็นฝนน่ะเราดูตรงนี้ได้ครับมันจะมีลูกศรบอกว่าลมไปทางไหนเห็นไหมครับที่เลขที่อยู่ตรงกลางคือความแรงครับผมนั่นแหละถ้ายิ่งเลขสูงมันก็ยิ่งแรง โอเคบอทมันยิงไม่โดนเราไม่เป็นไรชิวๆไป ตัวนี้ก็เดี๋ยวขยับขยับนิดนึงแล้วกัน เอาละ เสร็จแล้วนะครับ จะมีการกดใช้ skill ด้วยนะครับ ก็คือกดที่ตรงนี้นะครับจะเป็นการใช้ skill ทีนี้เราก็ต้องศึกษากันว่าแต่ละตัวละครมันมี skill อะไร เพราะว่าเราอ่ะ ต้องใช้คำว่าอะไรดี คือเราอ่านไม่ออกไง เราก็ต้องคอยดูว่าตัวนี้มันมี skill อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวนี่เลยแล้วกัน ปล่อยตรงนี้ ยิง
光の壁に嘆きなさい。
ดูครับ มี cutscene ไหมครับ เอาเวรกรรม โดนพวกเราปะเนี่ย ตกใจครับ นึกว่าเป็น skill โจโจม เดี๋ยวจะโดนพวกเดียวกันนะครับเดี๋ยวลองดูตัวนี้บ้างครับ ตัวนี้ skill เป็นยังไง ลองดูเลยครับผมไป
守護の翼よ。
Ultimate Strike
弘前、みんなを守って。
อ๋อ ยิงเสร็จแล้วก็คือ วงมันจะกว้างแล้วก็มีลูกระเบิดลอยขึ้นบนหัวด้วย นั่นแหละครับ อย่างที่บอกอ่านไม่ออกก็ต้องลองใช้ <laughs> โอเคครับ จบครับผม เข้าใจยังวิธีการเล่นนะฮะ ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเคยเล่นแนวนี้อยู่แล้ว น่าจะพอเดาทางออก ทีนี้เรากลับมาดูหน้าแรกกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับ ก็นอกจากเนื้อเรื่องแล้วมีอีเวนต์ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็น dungeon ประจำวันนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีเวลาอยู่ด้วยในหลาย ๆ dungeon นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอ่านไม่ออกไม่เป็นไรครับ มันมีบอกครับว่าได้ของ item อะไรบ้างเนี่ย ได้เงินได้นู่นได้นั่นได้นี่เห็นไหมครับนะก็ลองดูกันละกันครับ เป็น dungeon ที่ถ้าเกิดลงไหวก็แนะนำมาลงนะครับ ก็จะมีเป็นกิจกรรมทุกวันนะฮะ ต่อไปการต่อสู้ครับ ซึ่งจะต้องเล่นผ่านด่าน2-11ก่อน ใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างนาน ผมขอข้ามเลยกันละกันนะครับ ก็จะมีการ PVP มีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ดูด้านล่างครับผม มันจะมีเมนูอยู่เพียบเลยเห็นไหมครับ ซึ่งผมชอบอย่างหนึ่งนะ คือมันมีภาษาอังกฤษแทรกตลอดอะเราอ่านเกาหลีไม่ออกแต่เราก็พอแบบ เอ้ย อ่านภาษาอังกฤษเอาก็ได้ อย่างเช่นเมนูด้านล่างนะครับ อันแรกสุดนะครับ เป็น character คือตัวละครนั่นเองนะครับ ก็ตอนแรกทุกคนก็จะมี 3 คนนี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ลองดูตัวละครตัวอื่นเห็นไหมครับ แล้วน่าเสียดายนะมันกดเข้าไปดูไม่ได้ มันเห็นแต่แบบนี้เท่านั้นนะฮะ ก็ความ rare สูงที่สุดของเกมนี้คือ UR ครับ Ultimate Rare นะครับนะอ๋อมี EX ด้วยเหรอ โอ้ผมไม่มั่นใจแล้วเนี่ย EX กับ UR อันไหนแรงกว่ากัน นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราดูนะ UR เนี่ยมันใช้เศษกายปองอะนะ เศษของตัวละครเนี่ย 40 แต่ถ้าเป็น EX มันใช้ 30 อันนี้ผมไม่มั่นใจ อันนี้ก็ขอโทษด้วยก็แล้วกันครับ ไม่ทราบจริงๆครับผมอันนี้ นั่นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า UR กับ EX อันไหนจะแรงกว่ากันนะครับ แต่คือถัดลงมาจะเป็น SR นะครับ แล้วก็จะเป็น R อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วแต่ละตัวทำอะไรได้บ้าง คลิกเข้าไปเราจะเห็นว่ามันก็คือเรื่องของการอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะหน้าจอนี้คือจะเป็นหน้าจอสรุปนะโดยรวมว่าตัวละครตัวนี้สถานะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มี skin ด้วยนะ แอบอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับมี skin ของตัวละครด้วย โอ้โห สวยเช้งกระเดะเลยนะครับ สวยจริงๆ สวยจริงๆ ยอมรับเลยสวยนะครับ เหมือนนางในฝันเลย โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ด้านซ้ายครับคือการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดก็ง่ายๆเกมนี้คือมันจะมีของให้เรากินเรากดกินได้เลย แต่ว่าต้องรู้นิดนึงด้วยนะ คือเกมนี้มันมีค่าสถานะ 3 อย่างนะครับ เวลาเราใช้ไอเทมเนี่ยมันก็จะบวกไม่เหมือนกัน แต่มันจะมีบอกครับว่าสูงสุดเท่าไหร่ ตอนเนี้ย138 แต่ว่าสูงสุดคือ 176 เห็นไหมครับอ่ะก็ถ้าเกิดลองดูครับ ตรงนี้มีไอเทมอะไรให้กินก็ลองกินกินดูจะได้ความสามารถมากขึ้น ส่วน Evolution คือการเพิ่มดาวนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็คือจะลักษณะเหมือนเกมทั่วไป คือเราต้องหาเศษของตัวละครให้ครบ ซึ่งได้จาก dungeon พิเศษ หรือว่าได้จากการเปิดกระป๋องตัวซ้ำอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ต้องหาวัตถุดิบพวกนี้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราขาดวัตถุดิบอันไหนอ่ะเราคลิกเข้าไปได้เลยครับ มันจะมีบอกว่า drop ที่ไหน เราก็กดปุ่มสีฟ้าอีกที มันก็จะโชว์มาเลยว่า drop ที่ไหนบ้างนะครับ ก็กดปุ่มสีฟ้าแล้วก็ตามตามกันไปได้เลย อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ โอเค ต่อมาครับ Dream Core Dream Core คือคล้ายๆระบบอุปกรณ์นะครับ เราสามารถเอาหุ่นยนต์พวกเนี้ยติดตั้งให้กับตัวละครของเราได้นะครับ และถ้าเกิดเราคลิกที่หุ่นยนต์นะครับ มันก็จะมีคำสั่งการอัปเกรดด้วยเห็นไหมครับ หรือเราจะเปลี่ยนตัวก็ได้ ตัวนี้ไม่ชอบแล้วเปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ ส่วนการอัปเกรดหุ่นในพวกนี้ก็เหมือนอัปเกรดตัวละครนั่นแหละ คือเราเอาตัวอื่นที่เราไม่ใช้แล้วนะมากินเป็นวัตถุดิบเท่านั้นเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ต่อมาครับอันสุดท้ายครับ2-11ครับถึงจะเปิด ซึ่งยังไม่รู้คืออะไรก็ไปเล่นกันเองแล้วกันนะครับขี้เกียจเลยละ <laughs> เรามันเปิดจริงแบบจริงจังก่อนอะไรเงี้ยเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับหรือไม่ก็รอภาษาอังกฤษมาเลยทีเดียวก็ได้นะครับ ก็น่าจะมีนะเขาแปลภาษาอังกฤษ ไว้ล่วงหน้าค่อนข้างหลากหลายเมนูแล้วอะ่ะก็คิดว่าน่าจะมีนะเดี๋ยวต้องรอกันต่อไปนะครับ โอเค ดูด้านล่างต่อนะครับ อันที่ 2 คือ Recruit ครับผมก็คือเป็นการเปิดกาชาปองนั่นเอง ซึ่งมันมี 3 แพ็คนะครับ แพ็คแรกใช้เงินในเกมเปิดนะครับ เนี่ยก็มีบอกราคาชัดเจนเลยถ้าเกิดเรามีตังก็เปิดอันนี้ก็ได้ครับ เนี่ยก็คือจะเป็น 5 แถม1นะจะไม่มีเปิด 10 แพ็คนะครับ อันนี้เป็นแค่ 5 แพ็คเท่านั้น ไม่ใช่ 5 แพ็ค 5 ตัวละครแถม 1 ส่วนแพ็คต่อไปนะครับ แพ็คอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะใช้เป็นหมากรุกนะครับ เนี่ยก็ได้จาก quest นั่นแหละ สะสมให้ครบก็สามารถมาเปิดได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับว่าเป็นคนละตู้เฉยๆอะว่าตู้นี้มีโอกาสได้ตัวไหน ตู้นี้มีโอกาสได้ตัวไหนอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมลองเปิดตู้นี้แล้วกันนะครับ มีอันเดียวก็เปิดอันเดียวกันแล้วกันนะลักษณะการเปิดกระป๋องก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นเหมือนหมากรุกเนาะอันนี้ เอาหมากรุกไปสลายกลายเป็นตัวละครครับผม ใครเอ่ย ขอแบบ
見習いシスターのアンジェリーカです。
แจ่มๆหน่อยโอ้โหจะได้ตัวซ้ำอีก
まだまだ未熟者ですが、
<laughs> โอ้โหเซ็งเลยได้ตัวซ้ำก็กลายเป็นเศษเกลือ
頑張ります。
เอ้ยไม่ใช่เศษของตัวละครแหม นะ ก็ตามนี้ครับผมเศร้าเลยครับ ได้ตัวเดิมซะอย่างนั้นนะ ก็ลองดูกันแล้วกันถ้าเกิดมีตัวเชสใช่ไหมอ่ะตัวหมากรุกเหลือนะครับถ้าคำถามคือมันซื้อได้ไหมนะครับอ่ะลองดูเลยก็แล้วกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองกดบวกที่ตรงนี้เลยนะ ตรงเชสเลยนะครับ โอเคก็จะเห็นว่ามันจะแนะนำระบบร้านค้านะครับเนี่ยผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกไงมันก็จะมีระบบแบบพูดคุยสนทนาอะไรอย่างนี้ผมขอข้ามเหมือนเดิมนะครับอันเนี้ยก็ลองมาดูกันแล้วกันก็ซื้อได้ครับ1อันก็180นะครับก็ตามนี้ครับผมมีซื้อค้อนอัปเกรดด้วยเนี่ยโอ้เพียบเลยส่วนด้านล่างก็มีเป็นร้านค้าตามกิจกรรมครับอย่างเช่นอันเนี้ยเราเป็นไป PVP มาได้แต้มดาบได้แต้มอะไรมาก็ซื้อตรงนี้ นะครับและอันนี้ก็จะเป็น Contact Store นะฮะก็เมื่อกี้เราเปิดกระป๋องได้ซ้ำมาใช่ไหมครับแล้วมันไม่ได้แค่เศษของตัวละครมาด้วยมันได้ไอตัวก้อนผลึกอันนี้มาด้วยก็พูดง่ายๆคือเปิดซ้ำๆอ่ะแล้วเราก็เอาเนี้ยมาแลกตัวละครได้นะครับซึ่งมันจะมีเวลาเขาดาวอยู่มันก็จะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆนะครับและสุดท้ายก็คือจะเป็น supply อันนี้ก็คือเป็นร้านค้าทั่วไปครับใช้เงินในเกมได้เนาะไม่มีอะไรแล้วตรงนี้นะครับก็สรุปคือซื้อได้ครับก็ใช้เงิน cash ในเกมนะครับซื้อได้เลยส่วนเมื่อกี้ร้านค้าใช่ไหมครับก็เมนูที่3จะเข้าจากทางนี้ก็ได้อันที่4ก็เป็นกระเป๋าก็ไม่มีอะไรแล้วครับแล้วก็5กับ6มันล็อกอยู่ยังไม่เปิดนะครับอันสุดท้ายเป็น quest นะ quest ก็เป็น quest ประจำวันเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับทำอะไรผ่านก็อย่าลืมมารับรางวัลกันละกันเนาะมันมีทั้งรับรางวัลด้านขวาแล้วก็รับรางวัลตามกล่องเลยนะคืออยู่ที่แต้มไอ้นี่ไงแต้มเขาเรียกว่าอะไรแต้มค่าความคืบหน้ายิ่งคืบหน้าไปเยอะอะไรเงี้ยมันก็แต้มเยอะก็จะมาได้รับกล่องพิเศษด้านบนด้วยส่วนด้านซ้ายก็คือจะเป็นพวก achievement นั่นแหละครับได้เงิน cash นู่นนั่นนี่นะก็ลองมาดูก็แล้วกันครับรับรางวัลกันไปนะครับชิลๆนะครับเสร็จแล้วมันยังมีอีกนะคือเหมือนกับช่วงทดสอบหรืออะไรเงี้ยมันจะมีด้านนี้อีกครับดูด้านซ้ายนะครับเนี่ยลองคลิกเข้าไปดูจะเห็นว่ามันเป็นภารกิจสำหรับช่วงนี้ครับพูดง่ายๆคือเป็นกิจกรรมนั่นแหละครับก็ถ้าเกิดเห็นมันมีตัวสีแดงขึ้นก็มารับของรางวัลฟรีได้แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะที่เป็นรูปอันนี้ครับอันนี้ก็คือจะเป็นเลเวลครับเลเวลสูงคือขึ้นถึงตามที่กำหนดก็มารับของรางวัลได้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแจกเยอะในช่วงแรกอยู่เหมือนกันนะส่วนอันนี้ครับที่เป็นรูปลูกศรเลี้ยวกลับก็เหมือนกันครับผมคือแจกเยอะแจกหนักนะแจกเยอะแจกหนักก็อยากให้มันแจกอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนเปิดจริงเลยอะไรเงี้ยก็ให้มันแจกเยอะๆหน่อยนะครับโอเคแล้วทีนี้อย่างอื่นมีอะไรอีกบ้างนะครับก็จะมีระบบเพื่อนด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นป่ะที่เป็นรูปแม่มดกลมๆด้านบนนะครับคลิกมาปุ๊บก็จะเจอเพื่อนนะครับก็พอดีเรายังไม่มีเพื่อนไงต้องไป add กันก่อนนะครับ add เพื่อนก็อยู่นี่เลยเห็นไหมครับ add เพื่อน add friend กันนะครับก็จะมีเพื่อนแนะนำมาอยาก add ใครก็กดตัวนี้เลยหรือถ้าเกิดเรามีเพื่อนจริงๆก็ใส่ชื่อของเพื่อนนั่นแหละนะครับแล้วก็กดแว่นขยายเท่านั้นเองนะครับก็จะ add หากันได้นะถ้าเกิดมีเพื่อน add มามันจะไปอยู่ที่เมนูที่3ตรงนี้นะครับก็อย่าลืมรับด้วยกันละกันเนาะแค่นี้เองนะครับส่วนอื่นๆนะครับก็คือข้างๆไอ้รูปนี้แหละนะอันนี้มันจะเป็นชื่อของเราอยู่พอดีผมตั้งชื่อภาษาอังกฤษแล้วมันไม่ยอมเข้าเกมให้อ่ะ ผมตั้งชื่อ Shorty ไม่ได้ตั้งบูโจก็ไม่ได้เพราะเกมนี้เขาให้ตั้งชื่อตัวละคร6ตัวอักษรตั้งภาษาอังกฤษไม่ได้เลยผมเลยกดลูกเต๋าอ่ะสุ่ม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 ชื่อมาอะไรอย่างงี้นะครับเรากดที่ชื่อของเราเนี่ยก็จะเห็นเป็นสรุปเลยแล้วก็จะมี option อยู่ตรงนี้ซึ่งผมเปิดขึ้นมาดูแล้วใช้ Google Translate แปลแล้วไม่มีเกี่ยวกับปรับกราฟิกนะครับไม่มีแล้วก็ไม่รู้จะปรับทำไมด้วยเพราะว่ากราฟิกการต่อสู้เนี่ยมันไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเป็นกราฟิกแบบน่ารักน่ารักด้วยซ้ำนะครับที่จะใช้เยอะหน่อยก็คือจะเป็นภาพพวก 2D แบบนี้มากกว่า สำหรับเกมนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ พูดง่ายๆคือมาดูสาวๆจบนะครับใครชอบก็ลองดูกันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ